สวัสดีครับ ช่องช้างนอนมาแล้วครับ มาเบิ่งเด้อลูกผู้ใดนี่ที่ขี้ข้านแท้ เบิ่งลูกผู้ใดขี้ข้านแท้ขนาดเขาทำความสะอาดยังนอนบ่อยากลุก เบิ่งว่ะ เบิ่งกวนเขาเบิ่งไปนอนเต็งไว้เบิ่งไปนอนเต็งไว้ นอนเต็งไว้ ปุ่นนั่นไปเต็งกวนเขากวนพีแล้ว เอา เป็นยังไง พุ่นพุ่นมีการเป็นการอยู่อีกอยู่อีก อยู่ เห็นบ่แสเขาน้ำมือนั่นเลิบเห็นบ่แสเขาน้ำมือ โอ้ยโอ้ยแสถือแสซะเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ยถือแสซะโอ้ย กวนกวนยี่ยวน ยี่ยวน พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อใหญ่มาเกกมาแล้วพ่อใหญ่เกกมาแล้ว อ่ะ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ กอดเสาครับเสาของข้า เสาของข้าทับซะนอทับพีซะนอ ไม่ต้องเอารถมาเอาอันสลิงไปกับพ่อ รถเก็บขยะมาแล้วทุกอย่างเป็นให้เธอแล้ว โอ้ย อีแดงต่อยโสตาย เป็นได้ทุกอย่าง เอาคือได้หยามาพอยี่เกก โอ้เขาแถมสิ ได้ได้ของแถมมาให้ลูก ว่าแม่นรักของเขาติ ว่าแม่นรักฮอมาติ เขาแถมแม่นบอก โอ้แม่หนึ่งเพิ่นฝากมาให้โอ้ขอบคุณแม่หนึ่งหลายๆไปเอาหยาน้ำเพิ่นดูหลายจนเพิ่นฝากมาให้ <laughs> เบิ่งลูกสาวเจ้าน่ะ เห็นหลวงพ่อใหญ่มาไป เออหลวงพ่อใหญ่มาแล้ว เอาละครับก่อกวนกันครับก่อกวน กูญาติอยู่เด้อแสในมือเขาโอ้ยเอาซะนอเอาซะนอ เบิ่ง เบิ่งกวนเขาเบิ่ง อืม ถือแสซะนอ เอ้ยกวนแล้วครับกวนแล้วครับ เขาเขาไปมองไหนก็กวนเขาครับเออบาย บาย เออ เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะ ปัดปัดปัด ปัดปัดปัดอ่ะ ปัด ท่าอะไรนี่ หนุมาน ปัดฝุ่นบ่ ไม่เลิบ คือขั้นหางพญาเก คือขั้นหาง
เอานี่วะ
เอาขีดยาเฮาไปแล้วเด้
มันมันจับ มันใหญ่มากเลย ใช่แบบ จะต่อไปก่อน
บ่ให้ลูกไปใส่ เดี๋ยวเบิ่งสภาพข่อยก่อนสิไปใส่เจ้าไปใส่จักเทียนในพญาเกก ไปล้างมือใส่จักเทียนในเจ้านั่น เออไปเดินทางไกลเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแน่
บ่
ล้างมือล้างมือ พญาเกกเฮ็ดบุญแน่หายตะลูกตะเมียเฮ็ดเขาก็ได้ได้ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ได้ อืม เซ็ดดีๆแน่เฮ้ยไปเซ็ด เซ็ดเซ็ดเสียจังไดเซ็ดเออ อืม อ่า ตกใส่เหมือนโหลดเดอร์เขานี่ใส่บาตรอยู่แล้ว ทำบุญทุกวันครับครอบครัวชาย love แม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ตื่นเช้ามาก็กิจวัตรประจำวันของบ้านชาย love ก็ ทำความสะอาดบ้าน ให้ลูกสาวกับลูกชายแล้วก็รอใส่บาตรนะคะรอใส่บาตร อ่าพอเยเกเค็ดบุญมื้อนี้โอ้ยบุญหลาย สาธุ คือเรียมือเที่ย หึ แซ่บ
เขาเขาคนบาทเนาะ
เขาก้นบาทแซ่บ
เนี่ย
โอ้หมดกระติบเลย
ใส่หมดเลยตัว เนี่ยบอกให้ใส่หมดก็ใส่หมดตัวเนาะ
แบ่ง กระใส่หมดตัวน้อไว้แต่ใส่บาทอยู่แล้ว
คุณ เล่นกันอีกแล้วคุณ
ไป โอ้ย
บ่แล้วบ่เชื่อหรอก
บ่แล้วพ่อเทือดอก กำลังลุกได้นี่พ่อใหญ่เกก
ฮะ
นี่
เนี่ย
อืม
คือตามเย็นนะ
เจ้าเห็นบอลในบอลตื่นไป
บ่
ควรช้างน้อยเฝ้าสร้างกันตื่นไป ควรหน่อยตื่นไป
บ่ใส่เอา
เบ้ย มะสร้างน้อยนอนจังไดบ่อยากลุก นอนเฝ้าสร้างขนาดเขาเสียงดังปานใดยังบ่ตื่นเลยเอาละครับทางนี้เอาละครับ เอา
ไอ้บ่ควรขยะซอยเขาบ่
เอาเอา เอา ย่านถึกแสเขาเด้นั่นนั่นเห็นบ่นั่น นั่น ย่านถึกแสพี่ เอาโอ้ย เขาตีซะเนาะ เออ เอาพ่อใหญ่เกกาขี่
บอกล้าขี่ดอก แม่นบ่ไอ้
ฮะ
เอานอนลงมาดีๆนอนลงมาดีๆแล้วแล้วแล้ว เอาตึมลงดีๆแล้วแล้ว ตึมลงมาดีๆแล้วแล้วแล้ว บวกกล้วย อึ้มเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ข้ามไปใส่ ข้ามไปใส่ ข้ามไปใส่โอ้สิข้ามยังพี่สินอนยังพี่
โอ้ยเนาะ โอ้ยคุณขาเพิ่น ใช่แม่นมาแข้งเนาะบวกนี่ มาแข้งอีหลี แล้วบ่บุนี่กวดขยะมื้อนี่ แล้วบ่ เบิ่งมือ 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 ตึมเออเขาสิกวดหมองไหนก็นอนทับไว้เออ เออบ่สะอาดดอกมื้อนี้ เออบ่สะอาดดอกเอาแล้วกวนแล้ว กวนพีแล้วมันสิสะอาดจักเทียบ่นั่นนั่น เอ้ยเอ้ยออกเด้อไกลเด้อพี่ตู่เอ้ย อย่านะกำลังกำลังหมุนนะกำลังหมุนนะเอาแล้วเอาแล้วเห็นมั้ยเอาแล้วสิเอากันแล้วสิเอากันแล้วเอา เอากันแล้ว กวนกันแล้วเอา ต่อแง่ไปต่อแง่พี แกล้งพีดีที่สุด ก็มาดิครับมาดิครับมาเล่นน้ำผมแน่มาเล่นน้ำผมแน่อืออือนั่นนั่นนั่นสิไปเกะเคลียร์ขยะเขาเขากวดไปแล้วยังสิซะออก ถือแสเขาซะเนาะโอ้ยถือแสเขาซะเนาะ โอ้ยถือแสซะเนาะ ก็มาดิครับมาดิครับมา หยุดหยุดหยุดโทรศัพท์แม่ หยุดหยุด สายป่วนสายป่วนเอาแล้วครับป่วนไปหมดแล้วอ่ะใครเดินผ่านไม่ได้แล้วครับ แกล้งพี่บ่ได้ เอาแล้วครับ เอ้ยเอ้ย เอา ถ้านี่ท่านได้แต่ใดมา ก็สิทธิ์พี่ป๋องข้าให้มาไง ติว เออเออ ที่กวดขยะดันสะอาดได้จังได ก็เขากวดไปทางนึงก็ไปนอนทับของเขา เสาของข้า โอ้ยขายาวๆเนาะ ขายาวๆก็เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน เอา เอา เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าเจ้าเบิ่งเอาขาใส่สูไหม เดี๋ยวพี่จะป้อนยาแล้ว กินยา วิตามินซีให้ร่างกายแข็งแรง ขาจะได้ยาวๆมาดูวิธีป้อนป้อนยา สูตรวิธีป้อนยาคุณชายจะทำยังไง เฮ็ดจังไดมาเบิงมาเบิง โอ้ยมะหน่อยยังบ่ทันตื่นอยู่ <laughs> ปานนั้นสิเป็นมะสร้างเขานั่นเขาเว้าเสียงดังยังบ่ทันลุกอยู่ วิธี วิธีผสมยากับนมเม็ดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เห็นบ่อ่ายากับนมเม็ดคล้ายๆกันห้าเม็ดกินหาเม็ดอาปากอาแห้ง อ่ำโอ้ยเฮีย ยายเฮียยายเฮีย เออมาแห้งนมเม็ดหรือตาสวนหมกกอก อ่ะ อืม ใส่กินกับกล้วยไม่ได้ครับเขารู้ อืม เพิ่นหนีบไว้ได้เพิ่นหูได้ว่าเขาใส่ยานี่หนีบไว้ได้นี่ ถ้าอากปากบ่ใหญ่อย่าให้กินอ้า ผุ่นพิมพ์เอาใส่มือ อยู่ในมือก็มี
กินโดนก่อนแน่
นั่น
ยำก่อน
ยาเมื่อแล้วเหลือแต่นมเม็ดเอาไอ้จะค้ำอีกจะค้ำอีกสักกำสิครับอีกสักกำ ตื่นเช้ามากิจวัตร ของครอบครัวเลิฟ ก็ประมาณนี้นะครับ กินกินยาแล้วบัดนี้กลับไปกินกล้วยครับ กินกล้วยนมเม็ดนี่ได้ เอ่อจาก ผู้ใดนอ คุณแม่น้อง เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับสปอนเซอร์คุณแม่น้องคือนมเม็ด ไม่ได้ไว้ให้ทำอะไรครับไว้ป้อนยาฮะ ยาแม่พี่มาท่านหมดเลยล่ะ ต่อไปก็เป็นยา ของคุณนายเรานะคะ นี่คือยา วิตามินจากหมอลงกรนะคะให้กิน แคลเซียมกับวิตามินเนาะ ให้กินวันละสองเม็ด หิวกล้วยแล้วครับหิวกล้วยแล้ว หิวกล้วยแล้ว ความสะอาดยังทำมาท่านเรียบร้อยดอกแต่ว่าหิวแห้งแล้วลูกชาย จึงดอกแดกดอกแดกเอาใส่ตูดก่อนเอาใส่ตูดก่อนถึงจะให้กินเอาเอาใส่ตูดก่อน เอาดอกแดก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 
ใส่ตูดแล้วใส่ตูด ใส่ตูด
เฮ้ยใส่ตูดลูกข่อยเบาง่ายง่าย
ง่ายแล้ววะ
เฮ้ยลูกชายข่อยเบาง่ายง่าย
โยกเอวหัวแล้ว
เฮ้ยลูกชายข่อยบอกง่ายแต่ลูกพ่อใหญ่เกกบอกง่ายเนาะ เออให้ใส่ตูดยางไปยางมา <laughs> อันนี้ของใคร อันนี้ของแม่พิมพ์
ยา
อันนี้ยา โอ้ยลุลุคุคุคุ เอาให้ เอาให้น้อง เอาให้น้อง อันนั้นแม่พี่พี่กับน้องพญาเกกมาเอาให้นะจ๊ะข้าว คุณนายเราก็ต้องได้กินกล้วย
ใส่ยามันเหรอ
ใส่นี่นี่วีวีวีนี่นี่วีนี่ใส่กล้วย โอ้ย
หล่น
หล่นใส่ยาวีนั่นใส่ยา
ปะปะ ลุงบด
เช้าสามเย็นสี่ ช้าง ต้องได้กินกล้วยครับ อันนี้ล่ะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก็ได้ห่อห่อมาจากโรงเรียนเนาะพ่อใหญ่เกก
ครับ
ห่อมาจากโรงเรียน อ่ำ บ่ได้กินกล้วยก็อยู่บ่ได้เด้คุณนาย ติดกล้วยให้ก็เด็กหน่อย อ่ะ ฝั่งทางโน้นอ่ะป้อนกันบ่ได้แล้วก็ เฮ็ดจังไดนั่น ฮะ โอ้ ชีวิตบ้านผมชีวิตผมสบายดีบ่ครับ สบายสบายสไตล์คุณชาย love ตื่นขึ้นมาก็ได้กินครับ เป็นหวัดตัวนั้นน้ำมูกออก แม่แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดเป็น กำลังใจให้กับ ช่องพาย love ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ให้กับช่องพาย love เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย เอามาหน่อยตื่นไปนั่น ตื่นไป เอาตื่นไป ตื่นหรือยัง เกลือครับ เกลือครับ น้องยังไม่ตื่นแล้วใครพูดน่ะหมาหรือแมว ฮะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทำไมไม่พนมมือด้วย โอ้สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยบว่าสั่งบว่ามาคือกันเมิด บายบายครับ